สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมนะครับ ในเซิร์ฟ mc-16.net นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณสินนะ
ใช่แล้วผมเองครับผมทุ่กคน
นี ใช่แล้ว ไปเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันครับคุณสินวันนี้
วันนี้มีล็อบบี้ใหม่ด้วยคุณเต้ดูดินี่ฮาโลวีน <laughs> ตัวฟักทองด้วยแล้วก็ดูดิในที่สุดคุณเต้ก็ไม่ติดธุระนะแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับวันนี้นะโอเคไม่มีธุระเยอะ
ล็อบบี้เออใช่ใช่ใช่ฮาโลวีนนะครับ สวยงามมาก ใช่ใช่มาเล่นด้วยกันได้นะครับผม
โอเคครับแล้วก็ นะมาเจอกันในเซิร์ฟได้นะทุกคนนะครับวันนี้เป็นล็อบบี้ใหม่นะคุณเต้
ใช่ล็อบบี้ใหม่มันฮาโลวีนเลยนะครับ สวยงามมาก
ใช่ แล้วก็ผมเห็นในคอมเมนต์นะคุณเต้น้องๆบอกว่าอยากมาเล่นแต่ว่าเข้าเล่นไม่เป็นคุณเต้ไม่มีตัวเกม
อืม
Minecraft หาโหลด Minecraft ไม่ได้ผมก็เลยจัดการเอาลิงก์ให้คุณเต้เรียบร้อยนะฮะเป็นลิงก์โหลด Minecraft นะผมคือ
ใช่ครับ อยู่ด้านล่าง description นี้เลยนะ
ใช่โหลดเร็วมากประมาณนาทีเดียวก็เสร็จแล้ว Minecraft คือโหลดเล่นง่ายนะครับผมแล้วก็ พอโหลดตัวเกมปุ๊บใส่ชื่อเข้าเซิร์ฟมาเล่นได้เลยคุณเต้แล้วก็
โอ้ง่ายมากนะครับ
มาเล่นกับ คุณเต้ได้เลยมาเล่นกับพี่เต้ได้เลยนะครับน้อง
จัดไปนะ ก็เจอกันในเซิร์ฟนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราไปเล่น
ๆใช่ฮะ ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปเล่น
Lightning นะครับ
ไปนิ่ง
สร้างบ้านนะ
ได้ได้ครับผม
โอเคไปกันเลย
ขวาแล้วก็ไปซ้ายมือบนปุ๊บ
จัดไปครับ
let's go
กำลังตามไปติดๆแล้วครับจังหวะนี้
อันนี้ นี่คลิกขวาตรงนี้เลยฮะ
เนี่ย คลิกขวา
ใช่แล้วก็ไปที่ home zone เลยฮะตรงบล็อกเพชรไอ้บล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก
บล็อกเหล็ก
ใช่คุณเต้ผมว่าคุณเต้ว่าเราเอาโซนไหนดีฮะ
โอ้
เนี่ยอันนี้คือ home zone เพิ่งอัปเดตใหม่เลยนะคุณเต้
เพิ่งอัปเดตใหม่จัดไปครับ
ใช่ใช่คุณเต้ว่าเอาโซนไหนดีเราสร้างบ้านใน home zone กันดีกว่าฮะ
เอาโซนนี้ไหมครับนี่ตรงข้ามกับไอ้นั่นเลย
ใช่จัดไปโหคุณเต้โหสวยว่ะผมเพิ่งเห็น
ของใครวะเนี่ย
<laughs> สวยจังวะคุณเต้ลองบินดูไหมคุณเต้ทำทับไฟล์ไหมฮะเพราะตอนนี้คนธรรมดาก็แจกบินฟรีฮะ
ทับไฟล์ได้นะครับโอเค
ใช่คนธรรมดาแจกบินฟรีด้วยนะไม่ใช่แบบต้องเติมเพื่อเล่นอะไรก็เออเล่นฟรีก็เล่นได้ไงนะ
อืม
คุณเต้ดูดิโอ้โหดูสร้าง
ใช่เลย รู้สึกว่าเขาจะสร้างยังไม่เสร็จนะครับ
คุณโฮมโซนเนี่ยเพิ่งขายเมื่อวานคุณเต้แล้วดูเขาสร้างดีเร็วมากอ่ะ
อ่า ใช่แล้ว
<laughs> พี่กันกี่คนเนี่ย
ผมว่าสักหน่อยก็น่าจะสร้างเสร็จนะครับเนี่ย
ใช่งั้นเรามาซื้อบ้านกันเลยซื้อโฮมโซนวันนี้
เหมือนสร้างห้างสรรพสินค้ายังไงไม่รู้วะ <laughs> เฮ้ยนั่นไงมีคนตามเรามาด้วยครับคุณสินครับ
<laughs> เออเหมือนห้างเลยเหมือนเซ็นทรัลไหมคุณเต้
ใช่ใช่ใช่
คุณเต้จะเป็นคนซื้อเดี๋ยวผมจะเป็นคนซื้อค
<laughs> คุณสินซื้อแล้วครับ
ุณเต้ซื้อไหม คุณเต้ซื้อไหมเดี๋ยวผมโอนเงินให้
ได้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 
อ่าได้
เนี่ยผมบ่มีเงินจักบาทเลยตอนนี้ตายเถอะ
โล10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เอออะคุณเต้ผมให้คุณเต้ร้านเนี่ยคุณเต้คลิกเนี่ยมาคุณเต้มาตรงนี้ก่อนมาดูป้ายเลยเห็นปะมันยังเขียนว่าโซนไอ้เนี่ย
นะ
ยังไม่มีใครโอเคพอคลิกปุ๊บมันก็จะมีเห็นไหมฮะ
คลิกอ๋อซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเหมือนครั้งที่แล้วคุณเต้ก็ทุบโซนได้เลยครับตอนนี้
โอเค
เต้ลองทุบเลย
ทุบ ทุบทุบทุบนี่โอเคทุบได้แล้วครับ
ใช่ ร้อน
นายทุบไม่ได้นะสิเพื่อน
โอ้โห เออใส่น้ำไม่อยู่
โอเคครับทุกคนครับก็อย่างที่ผมได้คุยกับคุณสินไว้นะว่าเราจะทำแบบไล่แตงโมกันนะครับนะถ้าเกิดแบบเบื่อทำ YouTube ตอนไหนนะก็จะได้แบบมาปลูกแตงโมขายนะครับผม นะก็นะเราจะทำไร่แตงโมที่ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟนี้เลยนะ
ในโลกในโลกในโลกเลย
ใช่ใช่ใช่เราก็เริ่มทำแล้วนะครับ ตอนนี้ซึ่ง แบบว่า ยังไงดี ผมลืมอัดนะครับ ก็เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันต่อเลยนะครับ คือแบบเนี่ยทำมาใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราปลูกแตงโมกันเป็นร้อยเป็นพันลูกเลยนะครับผมจัดไป อันนี้ก็เป็นที่ขุดเทพนะครับ ที่คุณสินให้ผมมานะโอเคเดี๋ยวผมจะลองขุดให้ดูนะมันเป็นจังได
ซื้อมาจากในเว็บเลยคุณเต้
นะซื้อจากในเว็บเลยจัดไปครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างที่ขุดธรรมดากับที่ขุดเพชรนะครับนี่ที่ขุดเทพต้องเรียกว่าที่ขุดเทพเดี๋ยววะ
โคตรเทพ
นี่ครับที่ขุดธรรมดาจะประมาณนี้นะทุกคนครับนี่โคตรกากนะครับพูดง่ายๆเตอะนะแต่ถ้าใช้ที่ขุดเทพนะครับทุกคนดู ทุกคน โคตรแรงนะครับแรงไปไหน
บอกว่าคุณเต้นี่บินอยู่
โอ้โหเสร็จภายในวินาทีเดียว
เอ้ยอัน แล้วก็อันเนี้ยคุณเต้ไม่ได้กด speed creep นะ
ไม่ได้กดเลย ไม่ได้ speed อะไร
ไม่ได้กด speed creep นะมันเร็วเอง
เลย เร็วเกิน นะครับ อันนี้คือไม่ได้ทำ speed อะไรเลยนะ คือภาพจริงนะครับ
คือถ้าสายทำฟาร์มน่าจะมีสักอันนะคุณเต้
ฮะเนี่ยต้องจัดมาสักอันแล้วนะครับ จังหวะนี้เอ้ยเพื่อนอย่ามาบังหน้าบังตาดิ
สายทำฟาร์ม
เอ้าบังหน้าบังตากู โอเคมึงเดินไป เพื่อนมาบังหน้าบังตานะครับผม นี่เห็นไหมโอ้สุดยอดเลยครับทุกคนครับ แรงมากนะ คือมันไม่ใช่อะไรเว้ย ก็คือมันบินไปด้วยแล้วขุดไปด้วยนะครับ มันก็เลยเร็วมากๆเลย
ใช่ ปกติมันทำไม่ได้นะบินไปด้วยขุดไปด้วยมันจะช้ามาก
ใช่ไหมถ้าไม่ได้บินนะครับ ดูมันจะได้เร็วได้เท่านี้นะ แต่ถ้าบินนะครับ นี่ โอ้โห โคตรแรงนะครับ ทุกคนสามารถบินได้ใช่ไหมครับคุณสินครับ
ใช่ครับทุกคนบินได้เลยฮะ
ไม่ต้องซื้อยศซื้ออะไรเลย
คือแจกบินฟรีอ่ะคุณเต้
แจกบินฟรีนะ สุดยอดเลยครับ นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมทำให้เสร็จนะฮะ จากนี้ let's go คุณสินครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ๋อสวยงามมาก
หมดแล้วใช่ไหมคุณเต้
ครับ
ผมกำลังยัดเม็ดแตงโมคุณเต้แถวหนึ่งมันใช้99เม็ดเลยอ่ะ
โอ้ 99 เมตร โอ้โห ผมว่าเป็นพัน
ใช่แล้วมีกี่แถวคุณเต้ลองนับกันไหม
อันแน่ๆ 99 เมตรต่อหนึ่งใช่ไหมผมนับ หนึ่งสอง
ใช่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ครับ นี่
คือผลผลิตออกครั้งหนึ่งนี่โอ้โห เรานี่โคตรรวย
คือแถวหนึ่งใช่ไหมครับคุณสินครับ
<laughs> ใช่แถวหนึ่งนี่เยอะมากอ่ะคุณเต้
แถวหนึ่งแต่ว่าผมนับไอ้เป็นไอ้แม่น้ำหนึ่งแสดงว่าต้องคูณ2ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องคูณสองด้วย
โอ้โห เป็นประมาณ 4,000 5,000 ลูกเลยเดี๋ยวถ้างั้น
เออใช่คุณเต้เดี๋ยวผมเอาเมล็ดใส่
โอ้โห โคตรเยอะนะครับ
หีบแล้วกันแล้วเดี๋ยวคุณเต้ช่วยเอาไปปลูกกันเนาะ
ได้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  เฮ้ยแจกให้น้องๆเขาปลูกได้ด้วยไหมเนี่ย <laughs> พอปลูกเสร็จก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมครับคุณสินครับถ้าเกิดใครอยากมาดูตอนมันโตเต็มที่นะก็
ใช่
นะเข้ามันเซิร์ฟนะครับ นะแล้วก็
เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะพาแวะมาดูก็ได้ฮะ
จัดไปครับ
ว่าตอนโตเต็มที่มันจะสวยขนาดไหนนะครับผม
ใช่แล้วมันน่าจะสวยมากๆเลยนะผม เฮ้ยใครมาแย่งปลูกวะเนี่ย
โคตรเทพ
โอ้สวยสวยสวยโอ้งานดีนี่หว่าเพื่อนเราแต่
บางทีวันที่ลงคลิปอะคุณเต้อาจจะโตแล้วก็ได้เพราะเราลงคลิปวันพฤหัส
ใช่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 
วันนี้เราถ่ายกันวันพุธใช่ไหมครับคุณเต้
ใช่ครับมันโตแล้วแหละนะใช่ไหม เพราะมันผ่านมาตั้งวันหนึ่งอะ
ถ่ายวันพุธ ใช่ถ่ายวันหนึ่งก็น่าจะโตแล้วนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนี่หว่า โอ้โหเพื่อนเรางานดีครับคุณสินครับโอ้โห จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด
ช่วยกันดีจริงๆเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่นี่ครับเนี่ยเราก็เลยแบบสมควรที่จะแอดเพื่อนเข้ามา ให้ช่วยนะ
<laughs> ไม่ช่วยกันถางหญ้ามาปลูกอย่างเดียวเลย
<laughs> ปลูกอย่างเดียว
<laughs> ถางหญ้าก็ได้สิเพื่อน
โอเคครับทุกคนในที่สุดสวนแตงโมเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็เห็นเพื่อนเอาไอ้ลูกบอลนี้ด้วยนะครับที่เป็นลูกบอลจากการเติมนะ10 บาทมีมูลค่า10 บาทนะครับคุณสินครับ ตอนนี้สวนแตงโมเราปลูกแตงโมเกือบ5,000
ครับผม
ลูกใช่ไหมครับคุณสิน
ใช่ <laughs> แตงโม 5,000 ลูกเลยแล้วกันคุณเต้กลมๆมีสัก 5,000 ลูกแล้วกันส่วนนี้
<laughs> โคตรเยอะ นะ อ๋อสุดยอดไปเลยนะครับ
โคตรเทพคุณเต้ผมไปหยิบแตงโมคุณเต้มาอันหนึ่ง
ไหนไปไหนมาครับ
นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู
เฮ้
นี่คุณเต้ผมหยิบอันหนึ่ง
<laughs> มนุษย์แตงโมนี่หว่า
ผมหยิบอันหนึ่ง ผมหยิบมาอันหนึ่งคุณเต้
<laughs> เฮ้ยหัวเป็นแตงโมเลยนะ เนี่ยสุดยอดเลยมนุษย์แตงโมนะครับผม เอาเขาบอกว่าขอบอลกลับเอาไปเอาไป
เอาอะไรวะนึกว่าให้เลยโถ่
<laughs> เอาไหนบอกว่าจะให้ <laughs> โอเคเอากลับไปนะครับ อ่า
นี่ฮะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นะสวนแตงโมเราก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆครับ
อย่างสวยอะคุณเต้
สุดยอดแล้วก็มีเพื่อนแบบมาบินเล่นกับเราเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีน้องๆเข้ามาช่วยปลูกด้วยนะครับก็เข้ามาช่วยประมาณ4
ลอง
คนนะคุณศิลป์ช่วยกันปลูกนะ
เยอะเยอะมากเลยอะดีมากถ้าเกิดน้องๆไม่ช่วยนี่ไม่เสร็จอะวันเนี้ย
ใช่ใช่ไม่เสร็จเลยนะครับคือมันแบบอลังการมาก
<laughs> คุณเต้เราจะมาสวนคุณเต้ได้ยังไงนะคุณเต้ทับสปาวก่อน
ทับสปาวครับ
ใช่ใช่เราจะมาน้องๆเผื่อน้องๆอยากมาสวนคุณเต้ฮะอยากมาสวนแตงโมจะได้มาเป็นนะฮะเข้ามาตั้งบ้านไลนิ่งอะครับผม
SPAWN แป๊บนึงนะครับ
ทำ spawn เลยฮะ
โอเคทับ spawn ครับ
ได้
วิธีมาสวนแตงโมของผมนะครับ
แล้วก็มาคลิกที่ warp ตรงนี้เลยฮะ
คลิกที่ warp ตรงนี้
ได้แล้วก็ไปที่บล็อกเหล็กครับผม
ป้าบ บล็อกเหล็กนั่นแหละครับ
ก็เลี้ยวซ้ายเลยเจอเลย
นี่เจอสวนแตงโม 5,000 ลูกของผมนะครับนี่
ใช่แล้วก็ช่วงนี้ผมเห็นหลายหลายๆคนน้องๆหลายคนฮะโหลดเกม Minecraft ไม่เป็นคุณเต้ผมเลย ทำลิงก์ให้คุณเต้เรียบร้อยฮะอยู่ใต้ description เนาะใช่ไหมคุณเต้
ใช่ครับ
ลิงก์โหลด Minecraft
ลิงก์โหลดเกม Minecraft นะ
ใช่พอโหลดเข้าปุ๊บใส่ชื่อแล้วเข้าเกมเล่นได้เลยคุณเต้ง่ายมาก
อ๋อสุดยอดเลย
แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
คือ Minecraft เล่นเข้าเล่นง่ายอ่ะนั่นแหละ <laughs> ลิงก์ใต้ description เลยครับทุกคนโอเคครับ
นะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสวนแตงโมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับทำเป็นทางเดินนะ
ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบายครับทุกคน